สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพบกับสวนสานิตบอนสียามเย็นเลยนะคะ ก็จะพามาชมแม่พันธุ์แล้วก็บอนสีสวยๆหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อก็จะมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถรอรับของที่บ้านได้ค่ะ ค่าส่งก็ยังเป็นเหมาๆอยู่ที่ราคา 30 บาทนะคะ ก็จะเป็นเรทเดียวเลยนะคะ ไม่ว่าโอนหรือว่าปลายทางนะคะ ก็กี่ต้นก็ได้นะคะ ไม่จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะ ก็วันนี้ก็จะพาไปชมบอนสีสวยๆเช่นเดิมนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็หนูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็มาพบกันทุกๆเย็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมแม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกนะคะ ต้นไหนมีลูกแบ่งหนูก็จะพาไปชมนะคะ แล้วก็พาชมแม่พันธุ์ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีตอนเด็กกับตอนโตบอนสีเขาจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นไม้กัดสีหรือไม้ป้ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เพชรมณีนะคะ เพชรมณีตอนเด็กจะเป็นโทนเขียวนะคะ เป็นไม้กัดสีใบจะแข็งมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ มาจากเขียวเลยนะคะ เขากัดได้ทั้งใบนะคะ ตัวนี้ยังกัดไม่เต็มนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ตอนเด็กกระถาง4นิ้วจะมีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับเพชรมณีค่ะ อันนี้คุ้มทรัพย์นะคะ สวยมาก ออกโทนสีแสดๆส้มๆนะคะตัวนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะ อยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ออกเปลือกชมพูนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นบรรดาใบไผ่ใบหอกนะคะ เนี่ยค่ะใบไผ่ใบหอกส่วนใหญ่หนูก็จะเอาไว้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าฟอร์มมันจะเท่าๆกันนะคะ ฟอร์มมันจะเตี้ยเป็นพุ่มแล้วก็จะไม่สูงเท่าไม้ใบยาวนะคะ ใบยาวใบไทยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูใบหอกต้นนี้กันก่อนนะคะ นี่อันนี้คือกระบี่ในร้อยนะคะ กระบี่ในร้อยเขาเป็นไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแบ่ง150 บาทนะคะ ใบแข็งมากนะคะ ตัวนี้ข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาจะใบแข็งนะคะ พวกใบไผ่ใบหอกพวกนี้นะคะ ใบจะดกนะคะ ฟอร์มจะแบบไม่สูงนะคะ อันนู้นก็จะเป็นพวกลูกไม้นะคะ ลูกไม้เดี๋ยวถ้าหนูได้ผ่าแล้วก็จะมาแบ่งนะคะ มีหลายโทนอยู่ค่ะนะคะ เป็นลูกไม้โทนชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ มีชมพูเข้มชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้สีโทนแบบม่วงดำนะคะ ตัวนี้ก็แบ่งออกไปเยอะแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นใบไผ่นะคะ ใบไผ่ใบหอก ใบยาวมากเลยนะคะ อันนี้ ค่ะ อย่างอันนี้นะคะ เท่านิ้วเองนะคะ ความกว้างของใบนิดเดียวเอง อันนี้จะเรียกว่าใบไผ่นะคะ นี่อันนี้ก็ใบหอกพาสเทลนะคะ ที่หนูมีแบ่งต้นละ100นะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีโทนประมาณนี้นะคะ โตจะมีชมพูละเลื่อมานิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ ฝั่งนี้ยังแดดออกอยู่เลยนะคะ ช่วงนี้แดดดีนะคะ ช่วงเย็นๆจะแดดดี แต่ว่าเมื่อกลางวันตกหนักขึ้นมาอีกนะคะ เดาสภาพอากาศไม่ถูกเลยนะคะ ช่วงนี้ นี่อันนี้ก็มนเทียนทองนะคะ มนเทียนทอง ออกโทนส้มๆแสดๆนะคะ ตัวนี้ ใบยาวสวยนะคะ อันนี้ใบใหม่เขานะคะ ยังกางไม่เต็มที่ นะคะเลยยังไม่ได้ฟอร์มเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่งนะคะอยู่ที่150นะคะสำหรับมนเทียนทองก็เริ่มกัดแล้วนะคะ มนเทียนทองก็เป็นไม้กัดสีนะคะ ไซส์ที่ส่งก็เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เพชรมณีนะคะเนี่ยค่ะเริ่มกัดชมพู คือไม้กัดชมพูตัวนี้ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาสามารถกัดได้เต็มใบเลยเดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นที่กัดเต็มใบด้วยนะคะ อันนี้ก็ตับรามเกียรติ์นะคะ อันนี้เพิ่งเขาเรียกอะไรเพิ่งฟื้นตัวนะคะ เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่นะคะ เทพนรสิงห์นะคะ เทพนรสิงห์จะกัดแบบนี้นะคะ อันนี้คือเต็มที่เขาแล้วนะคะ ก็คือกัดชมพูทั้งใบเลย เหลือแค่เส้นใบที่ออกเขียวนะคะ ตัวนี้สวยมาก เทพนรสิงห์มีแบ่ง200 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้กาบนะคะเนี่ยค่ะลายสวย อันนี้หนูแบ่งออกไปหมดแล้วนะคะ ตอนเด็กก็สีประมาณนี้นะคะ บางทีหนูก็ไม่ได้เก็บต้นแม่ไว้นะคะ ถ้าอันไหนเป็นลูกไม้ บางทีมันอาจจะยุบก็จะไม่มีให้ชมนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าเนี่ยค่ะ อย่างตอนที่หนูขายลูกไปต้นแม่เขายุบหัวไปนะคะ เพราะว่าเอาไปผ่า ตอนนี้เริ่มฟื้นก็เลยพามาชมนะคะ สวยเลย อันนี้เทพธิดานะคะ เทพธิดาเป็นไม้กัดสีนะคะ แบบเดียวกับเพชรมณีนะคะ โทนเดียวกันก็คือตอนเด็กเขียวตอนโตชมพูนะคะ แต่ทรงใบเขาจะไม่เหมือนกันค่ะ เทพธิดานะคะ ใบแข็งนะคะ ก็อันนี้เป็นบรรดาเมืองจันทร์ทั้งหมดเลยนะคะ สีออกแดงเลือดหมูนะคะ ตัวนี้นะคะ เมืองจันทร์ก็จะมีแบ่ง150 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้ว นี่ค่ะ อันนี้เป็นไม้เก่านะคะ ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ ตัวนี้เมืองจันทร์ถ้าหลายๆคนจะเคยได้ยินชื่อทับทิมเมืองจันทร์ตัวนั้นจะเป็นพื้นขาวเม็ดแดงนะคะ คนละตัวกัน นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโทนเข้มๆเหมือนกันพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูเนี่ยค่ะ ยิ่งโตจะยิ่งใบใหญ่สวยนะคะ ตัวนี้ใบแข็งด้วยพลอยชมพูก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ นี่เม็ดที่จุดๆเนี่ยจะออกโทนชมพูนะคะพลอยชมพูค่ะ มีแบ่ง80นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาโตก็จะเข้มๆแล้วมีเม็ดชมพูแทรกนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือบรรดาลูกไม้ใบพัดนะคะมันจะออกโทนเข้มๆแบบนี้นะคะ มันกระทบแดดนิดนึงนะคะสีมันจะออกดำๆม่วงๆนะคะ แบบโทนเข้มๆมืดๆนะคะตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้เป็นลูกไม้เหลืองนะคะลูกไม้เหลืองก็จะต้นแม่คือต้นนี้นะคะลูกไม้เหลืองที่มีแบ่ง200 บาทนะคะเป็นออกเหลืองๆส้มๆแล้วก็จะมีเม็ดชมพูขึ้นบนพื้นใบนะคะสวยมากเลยนะคะตัวนี้ เนี่ยค่ะ นี่อันนี้ก็ ถ้าใครจำได้นะคะตอนนั้นคือ หนูเพิ่งใส่กระถางอัพใหม่นะคะ ค่ะ เมื่อกี้สีไม่ชัดเลยนะคะนี่นะคะอันนี้ที่เปลี่ยนกระถางนะคะ เนี่ยค่ะเปลี่ยนกระถางใหม่หมดเลยที่คอห้อยๆพับๆเนี่ยค่ะตอนนั้นมันจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะอย่างตรงนี้เลยก็คือยังไม่ค่อยฟื้นตัวนะคะตอนนี้พามาอัปเดตเริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ อย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นนารีบุรพานะคะนี่อย่างที่หนูเคยบอกตรงเขียวๆเขาก็จะมีจุดๆกัดมาได้เหมือนกันนะคะตรงที่ป้ายเขาก็จะเป็นป้ายชมพูทึบๆนะคะสำหรับตัวนี้นารีบุรพานะคะมีแบ่ง150 บาทนะคะ แล้วก็ข้างๆกันนี่จะเป็นพราวนะคะพราว หนูเดินเข้าไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้เว้นทางเดินไว้นะคะอันนี้คือพราวนะคะไซส์ที่ส่งก็กัดสีมาแล้วนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะพราวเป็นไม้หายากแล้วนะคะ นี่ค่ะเป็นไม้เก่านะคะพราวกับพ่างคนละตัวกันนะคะ อันนี้นางรากสดนะคะอันนี้หนูปลูกทั้งแผงทั้งป้ายไว้ด้วยกันเลยนะคะถ้าแผงเขาก็จะไม่มีป้ายนะคะสีจะเหลือบๆไม่มีป้ายแดงชัดเจนมานะคะถ้าแบบแผงนะคะแบบแผงก็คือแบบไม่ป้ายนะคะอยู่ที่35เผื่อใครชอบแบบสีเหลือบๆกันนะคะแบบสวยเหมือนสีปนๆกันนะคะก็จะสวยไปอีกแบบนะคะแต่ถ้าใครชอบแบบป้ายก็จะมี100 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหยาดฝนนะคะใบยาวนี่ค่ะ หยาดฝน หยาดฝนตัวนี้มีแบ่ง80 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วนะคะ นี่ อันนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่า พันธุ์อะไรนะคะถ้าหนูจำไม่ผิดถ้าหนูจำผิดต้องขออภัยด้วยนะคะน่าจะเป็นสีดาลุยไฟนะคะตัวนี้นะคะแต่ข้างๆกันนี่เป็นสกานิมิตนะคะสกานิมิตก็มีแบ่ง40 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วก็ยังไม่มีเม็ดขึ้นนะคะเม็ดขาวๆแบบนี้ค่ะจะเป็นออกพื้นแดงๆเขียวๆก่อนนะคะตัวนี้สักกะนิมิตค่ะสักกะนิมิตตัวนี้ก็คือตัวแผงจากมัคควารังสรรค์นะคะคือเขามีชื่อของเขาแล้วนะคะชื่อสักกะนิมิตแต่ก็เป็นบอนเก่านะคะเขามีชื่อนานแล้วค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะมุมนี้คือแบบแจ่มสวยมากนะคะเนี่ยค่ะใครอยากลองเลี้ยงใส่กระถางหรือกะละมังก็ลองแบบหนูได้นะคะอันนี้ประมาณ เปลี่ยนกระถางประมาณเดือนกว่าคือฟูดีมากเลยนะคะ นี่ลองน้ำกะละมังแบบนี้ค่ะอันนี้น่าจะเป็นถัง12 นิ้วนะคะถัง12 นิ้วที่หนูใช้ เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวรอแดดร่มอีกนิดนึงนะคะหนูจะพาไปถ่ายให้ชมนะคะเพราะว่ามันสะท้อนในกล้องไม่ค่อยชัดนะคะนี่ค่ะอันนี้ลูกไม้กลมม่วงนะคะ อันนี้เตรียมผ่าชุดใหม่นะคะเริ่มฟูแล้วนะคะ โตดีมากนะคะตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะที่หนูเพาะเองนะคะแต่ว่ามันมีสีเนี้ยแค่ต้นเดียวนะคะตอนเพาะสีสวยนะคะออกโทนม่วงชมพูนะคะ นะคะตรงนี้เดี๋ยวจะถ้าเขาฟูหรือยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทีนะคะเพราะว่าตรงนี้กะละมังหมดนะคะเดี๋ยวไปซื้อกะละมังใหม่ก่อนเดี๋ยวจะมาหล่อน้ำเหมือนกันค่ะ ยักษ์ลนพักนะคะตัวนี้ก็มีแบ่ง100 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้ว ยักษ์ตัวนี้มีหูใต้ใบนะคะตอนโตนะคะ ยักษ์รณพักค่ะสีสวยมาก นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะนี่อันนี้เป็นยักษ์นะคะชื่อว่ายักษ์ปักหลั่นนะคะยักษ์ปักหลั่นเป็นไม้ป้ายนะคะไม้ป้ายแล้วก็จะกัดเม็ดบนพื้นใบด้วยนะคะจะเป็นเม็ดขาวๆนะคะตัวนี้ก็จะมีแบ่ง150 บาทนะคะสำหรับยักษ์ปักหลั่นเดี๋ยวจะพาไปดูกระถาง4 นิ้วด้วยนะคะ นี่ค่ะมากันที่ต้นนี้นะคะต้นนี้คือสุนทรภู่นะคะตัวนี้เป็น2ต้นคู่ในกระถางนะคะน่าจะเป็น 5.5 หรือ 6 นิ้วนะคะหนูขออยู่ที่270 บาทนะคะเป็นไม้นอกตู้ที่ใบแข็งมากนะคะตัวนี้ นี่เป็น2ต้นคู่เลยนะคะแข็งแรงมากๆค่ะ นะคะหนูให้270เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นไม้นอกตู้เช่นเดียวกันนะคะก็คือสักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิตอันนี้คือฟอร์มกระถาง6 นิ้วนะคะ2ต้นคู่นะคะกัดสีมาแล้วด้วยกัดเม็ดมาแล้วด้วยนะคะนี่ นะคะเอาไปตั้งสวยๆได้เลยนะคะสำหรับ สักกะนิมิตนะคะสักกะนิมิตอันนี้หนูขออยู่ที่ราคา270 บาทนะคะ คุ้มมากนะคะนี่ค่ะ แสงดีมากเลยนะคะวันนี้แดดตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 นแล้วนะคะน่าจะครึ่งแล้วคือแบบแดดยังดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะมนเทียนทองนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นพญามัจจุราชนะคะ เข้มๆเลยนะคะตัวนี้ใบแข็งมากนะคะอันนี้ก็จะมีแบ่งนะคะอยู่ที่ราคา250 บาทนะคะสำหรับ กระถาง4 นิ้วนะคะ หายากค่ะตัวนี้แล้วก็เป็นบอนที่ดุดันมากนะคะนี่อันนี้ต้นแม่เขานะคะฟอร์มจะไม่สูงอันนี้จะเป็นเพชรจินดานะคะไม้โทนชมพูมีหูใต้ใบนะคะ เวลาโตมีหูใต้ใบเยอะมากๆนะคะใบใหญ่นะคะตัวนี้โทนชมพู นะคะใครสนใจนะคะตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะเพชรจินดาค่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะหูเขาจะอยู่ใต้ใบแบบนี้ค่ะ นะคะ ใบใหญ่ดีนะคะ สีแจ่มๆเลยนะคะตัวนี้จะออกโทนชมพูแล้วก็มีเม็ดขาวๆนิดหน่อยนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นไม้เก่าเหมือนกันชื่อว่ามิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสี นี่ ลายชัดไหมคะนี่นะคะ สีสวยนะคะ มิ่งมเหสีจะคนละโทนกับ เพชรจินดานะคะเพชรจินดาจะชมพูเลย อันนี้อาจจะมีเขียวเหลือบแทรกมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะใบใหญ่นะคะ อันนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะ มิ่งมเหสีมีหูใต้ใบเหมือนกันค่ะตัวนี้นะคะ เทวกรรมลังรักนะคะ เทวกรรมลังรักก็จะมีแบ่งกระถาง4 นิ้วนะคะ อยู่ที่ราคา70 บาทนะคะสำหรับเทวกรรมลังรักแบบไม่ป้ายนะคะ เขาก็จะการสีแดงๆเฉยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้มีชื่อว่าซับอนงนะคะซับอนงหนูให้ไปราคา80 บาทนะคะซับอนงค่ะ เป็นไม้กระดูกนะคะ ตัวนี้ นายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นใบพลิ้วๆแบบนี้นะคะต้นละ100 บาทค่ะ อันนี้นำโชคนะคะ ไม้ใบกลมป้ายค่ะ นี่นะคะนำโชคให้ไป150 บาทนะคะ เป็นกระถาง4 นิ้ว โคนต้นเนี่ยหญ้านะคะ เดี๋ยวหนูจะถอนให้ค่ะ ตรงนี้นะคะหญ้าเยอะนะคะ ถ้าใครติดตามนะคะ มันมากับดินนะคะ ไม่รู้ว่าที่บ้านใครเป็นหรือเปล่านะคะ ดินที่หนูซื้อเขามานะคะ มันมีหญ้าแบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่พอถอนเนี่ย ดินมันติดหญ้ามาหมดนะคะ ตอนเด็กๆก็เลยไม่ได้ถอนนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าชุดอื่นไม่เป็นนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีพฤษภตัวนี้ฟอร์มสวยมากนะคะ นี่ฟอร์มพุ่มดีมากเลยค่ะ อันนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะ ราศีพฤษภนี่ค่ะ รากทะลุแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชนะมารนะคะ ออกแดงๆใบมันๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทค่ะ ลูกไม้ใบพัดนะคะ ต้นละ80นะคะ ลูกไม้ใบพัด โทนเข้มๆค่ะ ออกไปโทนทางม่วงๆดำๆนะคะ ให้ไป100ค่ะ เบญจรงค์น้ำทองนะคะ ต้นนี้ก็ติดด่างมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้นนี้นะคะ หนูขออยู่ที่150 บาท ต้นใหญ่แล้วกัดสีแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้คือทรพานะคะพญาควายเผือกที่อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะทรพาให้ไปราคา100 บาทค่ะ อ๋อทรพา80นะคะทรพา80 บาทค่ะ บัวแก้วนะคะ ใบกลมๆน่ารักน่ารักตอนโตเปิดด่างนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา150นะคะ บัวแก้ว นายดอกรักนะคะ ตัวนี้ราคา80 บาทนะคะ ตับวีรชน เดี๋ยวหนูพาไปชมต้นลูกค่ะ เอ้ยต้นแม่นะคะ อันนี้คือต้นลูกเขาค่ะ นางวารีนะคะ นางวารี ตัวนี้ก็เป็นบอนเก่านะคะ โตจะใบใหญ่ๆ ตัดออกขาวๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา35 บาทค่ะ เจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะตัวนี้คือหูเยอะมากๆนะคะ มีทุกใบนะคะ ตัวนี้หูใต้ใบนะคะนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 300 บาทนะคะ เป็นไม้ที่ฟอร์มไม่สูงนะคะ ฟอร์มใบเขาจะดกนะคะ แล้วก็ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ ตัวนี้เจ้าเงาะค่ะ เป็นไม้สะสมนะคะ เขาชอบการส่วนใหญ่เขาจะชอบที่เขามีหูเยอะนะคะ เพราะว่าตั้งแต่งอกใบแรกนะคะ หูจะเยอะมากๆเลย อันดามันนะคะ อันดามันให้ไป100 บาท อันดามันเป็นไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ ที่จะใบโดกแต่ว่าต้นจะไม่สูงนะคะเนี่ยค่ะ เป็นพุ่มสวยมาก ใบแข็งนะคะ ลายก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้หนูให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ อันนี้สุรพลนะคะ สุรพลให้ไป100 บาทนะคะ สุรพลเป็นตับนักร้องนะคะ ที่หนูไปให้ดูต้นแม่นะคะ ออกสีแบบแดงเพลิงนะคะ แดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ สุรพลนะคะ ใบจะดกเลย อันนี้เป็นลูกไม้ยอยักษ์นะคะ ลูกไม้ยอยักษ์จะ รหัสยอยักษ์นะคะ ราคา60 บาทนะคะนี่ค่ะ สีจะออกโทนเปิดๆแล้วก็มีเม็ดมาค่ะ มาริสานะคะ ตัวนี้ชื่อมาริสานี่ใบเปิดๆแบบนี้มีเม็ดชมพูค่ะ ตัวนี้ก็จะให้ไปอยู่ที่ราคาเอาไป60 บาทนะคะ ตัวนี้มีต้นเดียวค่ะ เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ อัปเดตให้ดูตรงนี้นะคะ ใครจะทำรางแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันจะพอดีกับการที่เราเอาน้ำไปหล่อเลยนะคะ เพราะว่าเวลาฝนตกนะคะ มันก็จะล้นออกพอดี หรือว่าเราใส่น้ำเยอะเกินนะคะ มันก็จะล้นออกรางพอดีนะคะ ตัวนี้ นายเมืองนะคะ นายเมืองตับวีรชนค่ะ ตัวนี้ให้ไป150 บาทนะคะ นายเมืองนี่ค่ะ นายเมืองจะออกโทนชมพูนะคะ ตัวนี้ มหาราชานะคะ ราคา50 บาทนะคะ ตัวนี้ ชมพูอีกตัวค่ะสิริโชคนะคะสิริโชค อันนี้คือกัดสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อดีใบแข็งนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยสิริโชคค่ะ ให้ไปราคา80 บาทนะคะสิริโชค ออกโทนชมพูนะคะ เส้นใบออกเขียวๆนะคะ ใบจะแข็งนะคะ อันนี้ชื่อดีค่ะนะคะ ชื่อเป็นมงคลมากเลย เลี้ยงง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่แบบไม้กัดสีนะคะ แล้วก็ใบมันจะแข็งเวลาอยู่นอกตู้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปชม ต้นแม่นะคะ ถ้าทันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่ค่ะ อันนี้เทพประสิทธิ์นะคะ เทพประสิทธิ์ราคาต้นละ100 บาทนะคะ เป็นไม้กระดูกนะคะนี่ไม้ที่เส้นใบชัดๆนะคะ ก้านดำนะคะ สีสวยมากนะคะ ลวดลายแบบนี้นะคะ นี่ยิ่งโตยิ่งใบแข็งนะคะ ตัวนี้ เทพพิทักษ์ อ๋อเทพประสิทธิ์นะคะเทพประสิทธิ์ขออภัยนะคะ100 บาทค่ะชื่อเทพประสิทธิ์นะคะเนี่ยค่ะหยาดฝนจะฟอร์มประมาณนี้นะคะก็คือเริ่มกัดเม็ดแดงๆมาบนพื้นใบบ้างแล้วนะคะต้นละ80 บาทค่ะ หยาดฝนนะคะใบยาว อับสรสวรรค์นะคะอันนี้คือบรรดาเขาเรียกว่าอะไรต้นกำเนิดของชายชนรัศมีเงิน แล้วก็อีกอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะสำหรับอับสรสวรรค์ตัวนี้นะคะมีแบ่ง150 บาทนะคะอับสรสวรรค์ค่ะเป็นไม้ป้ายนะคะ ค่ะฟอร์มจะพุ่มๆแบบนี้นะคะ เทพนรสิงห์ค่ะกระถาง4 นิ้วนะคะแต่ต้นนี่คือแบบ เลยกระถางแล้วนะคะรากทะลุเรียบร้อยนะคะ ต้นแบบ up size ได้แล้วนะคะกัดสีมาแล้วด้วยเริ่มกัดมาแล้วค่ะอันนี้ให้ไปราคา200 บาทนะคะเทพนรสิงห์ค่ะ อันนี้จะเป็นพริกกะเกลือนะคะพริกกะเกลือให้ไปราคาต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะนี่ ใบใหญ่มาแล้วนะคะพริกกะเกลือค่ะ พญาสุรเสนนะคะตัวนี้ก็ตอนเด็กจะเป็นสีแบบนี้ค่ะเขียวๆนะคะแล้วก็เริ่มกัดเม็ดมาเรื่อยๆค่ะตัวนี้พญาสุรเสนนะคะให้ไปราคา50 บาทเป็นไม้ใบยาวนะคะยิ่งโตยิ่งสวยค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมต้นแม่เขานะคะ พลอยชมพูนะคะเขาเข้มมาตั้งเด็กเลยนะคะตัวนี้ให้ไปราคา80 บาทนะคะพลอยชมพู อันนี้จะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงก็อันนี้หนูให้อยู่ที่120 บาทนะคะเดี๋ยวเขาจะกัดพื้นสีชมพูนะคะตัวนี้พื้นที่เอาขาวๆเนี่ยค่ะนี่นะคะให้ไป120ค่ะอันนี้จะเป็นไก่มเหสวนนะคะต้นละ50 บาทค่ะไก่มเหสวนจะเป็นจุดชมพูนะคะตอนเด็ก ตอนโตเม็ดก็จะเชื่อมกันจนเป็นชมพูข้างในออกขอบนอกนะคะ เดี๋ยวถ้านึกภาพไม่ออกเดี๋ยวหนูจะถ่ายต้นแม่ให้ดูนะคะมันจะเป็นชมพูแบบ ข้างในทั้งหมดเลยนะคะตัวนี้อันนี้ก็เป็นไม้กาบนะคะชื่อว่าฮอกสตาโลหะนะคะกัดออกโทนส้มๆนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้หนูให้ไปต้นละ100 บาทนะคะหอกสตะโลหะค่ะชายชนตอนนี้มีไซส์100 บาทนะคะชายชนนี่ค่ะเขาก็ป้ายมาแล้วนะคะ อันนี้ใบหอกนะคะ สีเหลือบๆสวยมากเลยนะคะออกโทนแบบแดงๆเงาๆนะคะ นี่ที่สีเหลือบที่หนูเรียกสีเหลือบก็คือในหนึ่งใบเขาจะมีหลายสีนะคะ นี่ค่ะแบบว่าเห็นทั้งเขียวทั้งอมชมพูอมแดงมานิดๆน้ำตาลด้วยนะคะตัวเนี้ยให้ไปราคา100 บาทนะคะนี่ค่ะ อันนี้เรียกว่าลูกไม้ใบหอกสีเหลือบนะคะ100 บาทแจ้งแบบนี้ได้นะคะเป็นรหัสเขาเลย หรือว่าใครสนใจนะคะ ก็แคปรูปโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็น Facebook นะคะ จะชื่อสานิตบุญคุ้ม หรือว่าสวนสานิตบอนสีพิจิตรก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกระบี่นายร้อยนะคะ ใบไผ่นะคะ ด่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง 150 บาทนะคะ เป็นฟอร์มเตี้ยๆค่ะ นี่นะคะ ราหูอมจันทร์นะคะ ตอนเด็กๆจะสีมืดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดขาวมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่นะคะ ก็อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 120 บาทนะคะราหูอมจันทร์กระถาง 4 นิ้วค่ะ ปานตะวันนะคะ หนูให้ไปต้นละ 80 บาทค่ะ ปานตะวันนะคะ นี่ โทนเข้มค่ะนพเก้าป้ายนะคะนพเก้าป้ายจะอยู่ที่ราคาต้นละ 100 บาทนะคะ ตัวนี้โตจะใบผิ้วๆด้วยนะคะนพเก้าป้าย อันนี้สวยมากนะคะ ชื่อมหาดไทยนะคะนี่หลายคนจะจำสับสนกับพรพระร่วงนะคะพรพระร่วงจะใบยาวกว่านี้นะคะ แล้วก็จะเงากว่านี้ค่ะ ถ้าเป็นมหาดไทยนะคะเขาจะออกไปทางดุดันนะคะ ออกทางดำแล้วก็เม็ดชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้สะโพกจะกว้างกว่านะคะ ก็คือความกว้างของใบมันจะป้อมกว่าค่ะ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ ชื่อว่ามหาดไทยนะคะ หรือว่าถ้าพี่ๆสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะของที่บ้านเป็นอะไรนะคะ ลอง ถ่ายมาเปรียบเทียบกับในวิดีโอหนูได้นะคะ ตัวนี้จะชื่อว่ามหาดไทยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะคือตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพไซส์นี้ให้ไป 100 บาทนะคะ เป็นไม้ออกโทนน้ำตาลนะคะ หูจะเกยกันก็คือตรงใบหัวใบเนี่ยค่ะเขาจะซ้อนกันนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ 100 บาทค่ะ ตะวันชิงภพนะคะเนี่ยค่ะ เพชรจินดานะคะ โทนชมพูที่หนูบอกว่ามีหูใต้ใบนะคะ ตอนโต อันนี้เดี๋ยวดูก่อนมีหรือยัง นะคะ แอบดู ยังนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีแต่แอบมีนิดๆตรงนี้นะคะ นี่อันนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ ชื่อว่าเพชรจินดาค่ะ อันนี้นะคะชื่อว่า ธงชัยนะคะธงชัยเดี๋ยวหนูดูป้ายแป๊บนึงธงไทยนะคะธงไทยขออภัยนะคะ เป็นหูแบบนี้ค่ะ หูเขาจะมาถึงโคนใบก็คือเป็นไม้กึ่งกาบนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะธงไทย นะคะใบเขาจะลามมาถึงก้านนะคะ นางรากสดแผงจะเป็นสีเหลือบๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้นละ 35 บาทนะคะ นางรากสดแผงนี่ค่ะชายชน 100 บาทนะคะ นี่ป้ายมาแล้วนะคะ อันนี้อำนาจนะคะ เป็นไม้ใบพัดค่ะ ตัวนี้นะคะ ทรงใบจะแปลกนะคะ ตัวนี้ให้ไป 150นะคะอำนาจเดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่ด้วยค่ะรากทุนเรียบร้อยหมดเลยนะคะ ตัวนี้ ดารานพรัตน์นะคะ ตัวนี้ให้ไปกระถางละ500 บาทนะคะ หน้าดั้งเดิมนะคะ หน้าจดทะเบียนอันนี้คือแบบสวยมากนะคะทำยากป้ายสวยเลย อันนี้ให้ไปกระถางละ500นะคะ เป็นกระถาง4 นิ้วนะคะ ฟอร์มเขาจะไม่สูงค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปชมบรรดาแม่พันธุ์หนูด้วยนะคะ มีหลายต้นอยู่นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะยักษ์ปักลันนะคะ เนี่ยค่ะตอนเด็กๆจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ให้ไป150ค่ะ อันนี้ลูกไม้กาบนะคะ สีเหลือบๆออกโทนชมพูแทรกเขียวนะคะ อาจจะมีขาวจุดๆมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไปราคา50ค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ เทพเทวาป้ายค่ะต้นละ150 บาทนะคะ เทพเทวาป้ายนะคะ ฟอร์มสวยใบดกนะคะ ตัวนี้ เป็นบอนเก่านะคะ ตัวนี้ค่อนข้างทำยากนะคะ จะให้ป้ายสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้พญามัจจุราชนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือไซส์ราคา200 บาทนะคะ ใครรับพญามัจจุราชนะคะ หน้ามันจะเงาๆ จะแบบออกเข้มๆดุดันนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ แต่การแข็งมากๆค่ะ นะคะเพชรเจสีนะคะ ไซส์นี้50 บาทค่ะ จะเห็นได้ว่าด่างมาแล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็เริ่มกัดเม็ดสีชมพูมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ เบอร์2ค่ะ ลูกไม้เบอร์2บอกว่าลูกไม้เบอร์2เปิดชมพูได้เลยนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา40 บาทค่ะ อันนี้เป็นเมืองหนองคายนะคะ ไม้ใบกลมนะคะ เม็ดสีแดง ตัวนี้ให้ไป100 บาทนะคะ เมืองหนองคาย ลูกไม้หูยกนะคะ ที่สีเปิดๆนะคะ นี่ อันนี้ให้ไป150นะคะ แม่สวยมากค่ะตัวนี้นะคะ ลูกไม้หูยกสีเปิดค่ะ อันนี้เป็นใบ หอกต้นที่2ของวันนี้นะคะ ให้ไปราคา100 บาทนะคะ บอกต้นที่2ก็ได้ค่ะ อันนี้ต้นที่3นะคะ นี่ต้นที่3ขอที่110 บาทนะคะ จะได้ราคาต่างกันนี่นะคะ อันนี้ชมพูพันธุ์คลองเมืองนะคะ ตัวเก่าค่ะ อันนี้ให้ไปราคา100 บาทค่ะ นี่นะคะ ล่างสุดนี่เลยคือเลิศมงคลนะคะ ไล่ไปก็จะเป็นชนะมารกับเขื่อนนะคะนี่ค่ะ อาจจะแยกยากนิดนึงนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะสีแดงเงาแบบนี้นะคะ แต่ว่าทรงใบเขาจะต่างจากชนะมารนะคะ ตัวนี้สีสวยมาก นะคะพามาดูตู้แม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนินซับนะคะ นินซับใบป้อมๆกลมๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็มีแบ่ง80นะคะสำหรับต้นลูกนะคะ ราหูอมจันทร์ค่ะนะคะ นี่ที่หนูจะพามาดูนะคะ อาจจะมืดหน่อยเพราะว่าตอนนี้ แดดหายไปแล้วนะคะ เร็วมากนะคะ แป๊บเดียวเองนะคะราหูอมจันทร์เวลากัดจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่ง120 บาทค่ะ ที่หนูให้ดูจะเป็นโทนมืดๆนะคะ ตัวนี้ พอกัดแล้วก็จะแบบมีสีขาวมาตัดสว่างขึ้นมานะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะ สวยมาก อันนี้เบญจรงค์น้ำทองนะคะ เบญจรงค์น้ำทอง ถ้ากัดเต็มใบก็จะเป็นประมาณใบนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ ด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะ ตัวนี้จะด่างน้อยหน่อยนะคะ หมอจินดานะคะ ตอนโตจะเป็นสีนี้นะคะสำหรับตอนเด็กจะออกโทนเขียวๆนะคะ หมอจินดาตอนโตกัดชมพูค่ะ ใบสวยมากนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทค่ะ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ นี่ ต้นแม่เหลืออยู่3ใบค่ะ นี่เมื่อวานพาไปชมต้นลูกทรัพย์เศรษฐีนะคะ อันนี้คือต้นแม่ทรัพย์เศรษฐีนะคะ เวลากัดจะกัดได้ขนาดนี้เลยนะคะ ตอนเด็กๆอ่ะจะเป็นแบบใบเขียวๆจุดแดงแบบนี้เฉยๆนะคะ สวยมากทรัพย์เศรษฐีค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นชมพูพานคลองเมืองนะคะ อันนี้ก็มีแบ่งนะคะ100 บาท นู้นจะเป็นเทพนรสิงห์นะคะสีชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมหาราชนะคะ ไม้ป้ายบอนเก่าค่ะตัวนี้นะคะ หนูก็จะเอาฟอร์มที่เท่าๆกันนะคะ มาไว้ด้วยกัน เพราะว่ามันจะได้ไม่คุมกันนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้คือบรรดาแม่พันธุ์ของดารานพรัตน์ทั้งหมดเลยนะคะ ต้นจะไม่สูงค่ะ ห่างจากขอบกระถางแค่เนี่ยค่ะ คืบหนึ่งนะคะ ประมาณคืบหนึ่งเองนะคะ เขาเป็นไม้ที่ฟอร์มพุ่มฟอร์มเตี้ยนะคะ แต่ใบจะดกนะคะ อันนี้คือดารานพรัตน์นะคะ ถึงนู่นเลยนะคะ ส่วนโทนเหลืองๆนี่ก็จะเป็นบรรดาลูกไม้ซะเยอะนะคะ ลูกไม้แล้วก็ไม้มีชื่อบางพันธุ์อย่างสุริยฉานนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ วันเมื่อวานมีกระถาง4 นิ้วแบ่งไปนะคะ เหลืองสุริยฉาน ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ โทรได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า หนูฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ใครที่ชื่นชอบบอนสีสวยๆนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ สอบถามวิธีการปลูกหรือว่าแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สนใจสั่งซื้อก็โทรติดต่อโดยตรงได้นะคะ ใครยังสั่งซื้อไม่เป็นหรือว่า ไม่รู้จะสั่งยังไงนะคะ โทรมาพูดคุยก่อนได้ เพราะว่ามีเก็บปลายทางนะคะ สามารถจ่ายเงินปลายทางได้เลยนะคะ